ข่าวสัญจร
เย้กลับเข้าสู่ช่วงที่สองช่วงข่าวสัญจ
ข่าวสัญจ
รวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวจิ๋วของเราจะสัญจรไปหาข่าวอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมต้องติดตามกันเลยค่ะ
ร ดูค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเพิร์ทในช่วงข่าวสัญจรนะครับและวันนี้เนี่ยเพิร์ทก็พาเพื่อนมาสัญจรกันที่สวนพักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะครับ ในงาน Siam Carnival Fun Fair มหกรรมสวนสนุกสำหรับทั้งครอบครัวนะครับภายในงานเนี่ยจะมีเครื่องเล่นอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โอ้โหแค่เข้ามาในงานนี่นะคะเพื่อนๆก็จะสัมผัสได้ถึงความตื่นตาตื่นใจของเครื่องเล่นมากมายนะครับผมมีเยอะแยะหมดเลยแล้วขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแต่ละเครื่องเล่นเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น
พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า เสมือนพาทุกท่านเหาะไปในอากาศกับปลาหมึกยักษ์ กระชากความเสียวสุดขั้วกับ Crazy Wave ตะลุยท้องฟ้า กับยาน Star Wars โยกสุดมันกับ Crazy Bus พาคุณหนูหนูบินไป กับเจ็ตการ์ตูน เหินซิ่ง ชิงเจ้าเวหา กับเครื่องบิน นั่งชิล กับชิงช้าตัวจิ๋ว
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวมากเลยนะถ้าเกิดเพื่อนมางานนี้นะคะเพิร์ทยืนยันเลยว่าทุกคนต้องสนุกกันทั้งครอบครัวแน่นอนแต่ว่าเพื่อนๆที่มางานนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้างไปถามกันเลยครับสวัสดีครับรู้สึกยังไงกับงานนี้บ้างอะครับ
อ๋อ ก็ ก็ดีครับ <chuckles> เครื่องเล่นก็มีหลากหลายดีครับ
อืมครับโอเคครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงกับงานนี้บ้างอะครับ
อ๋อ ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้จัดสวนสนุกที่อยู่ใกล้บ้านน่ะค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อครับคุณพ่อรู้สึกไงกับงานนี้มากครับ
ก็รู้รู้สึกดีครับเป็นกิจกรรมใหม่ของของของเด็กในในละแวกตรงเซ็นทรัลเนี่ยนะครับซึ่ง
อ๋อ
ปกติก็ถ้าจะเล่นเครื่องเล่นอย่างนี้ก็ต้องไปลักษณะของพวก Dream World หรือหรือหรือแดนเนมิตเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไป
อ๋อ
ไม่มีแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ไปไปไปไกลไปยากส่วนหนึ่งครับก็ก็มีมาให้เด็กได้ได้เล่นก็ก็ก็ดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่รู้สึกไงกับงานนี้บ้างครับ
ก็สนุกดีน้องๆจะได้มาเที่ยวเล่นครับ
อ๋อ อ๋อครับโอเคขอบคุณครับชื่ออะไรคะ
เอิงเอย
อ๋อแล้วชอบไปเล่นไหนที่สุด อันนี้เหรอชอบเครื่องบินเลยเหรอน่ากลัวนะ ไม่กลัวเหรอ อ๋ออุ้ยเก่งไงเนี่ยตัวเล็กไม่กลัวด้วยขอบคุณนะครับ งานนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดต้องชวนคุณพ่อคุณแม่มาร่วมมหกรรมสวนสนุกแบบนี้ให้ได้เลยนะคะ ซึ่งมหกรรมสวนสนุกแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะจะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยนะคะณศูนย์พักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะคะวันนี้เนี่ยหมดเวลาของเพิร์ทแล้วผมเพิร์ทพัชรุตคุณเจริญรายงานครับ
โอ้โห ขอขอบคุณผู้สื่อข่าวจิ๋วภาคสนามของเรามากๆเลยนะคะ ที่ไปสัญจรเอาข่าวดีๆมาให้เรา และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เป็นคนอยากรู้อยากเห็นก็ต้องช่วงนี้เลย ช่วง อยากรู้อยากเห็น ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีคำถามมาจากน้องสุนิสานะคะ ที่ถามมาว่า อยากรู้ว่าทำยังไงเปลือกไข่จะนิ่มได้
โอ้
น่าคิดนะเนี่ยทำให้เปลือกไข่มันนิ่มๆจะได้ปอกง่ายๆอะไรอย่างนี้เปล่า
ใช่แล้วครับ
และเราก็ได้หาคำตอบให้น้องแล้ว นี่เลย
นี่เลย
อยากรู้อยากเห็น
วิธีทำให้เปลือกไข่นิ่มก็ไม่ยาก เพียงเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงในแก้ว จากนั้นเอาไข่ดิบๆเนี่ยแหละใส่ลงไป ทิ้งไว้หนึ่งคืน เมื่อเทน้ำส้มออก ก็จะพบว่าเปลือกไข่นุ่มนิ่ม แต่ถ้าเราแช่ไว้สามวัน ความมหัศจรรย์ก็จะบังเกิด เปลือกไข่จะนุ่มและโปร่งแสงเหมือนวุ้นเลยทีเดียว สาเหตุก็เพราะเปลือกไข่มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลัก และกรดน้ำส้มในน้ำส้มสายชู สามารถละลายแคลเซียมได้ เมื่อแคลเซียมที่เป็นส่วนที่ทำให้เปลือกไข่แข็งละลายไป เปลือกไข่จึงนิ่มนั่นเอง
โอ
โอ้
ตอ้นนี้นะครับน้องสุนิสาก็ได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับกิจกรรมดีๆของลูกโลกโลกของลูกๆครับ และถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากได้หนังสือกลับไปอ่านที่บ้านเหมือนน้องสุนิสานะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงส่งคำถามมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกนะครับ และถ้าคำถามของน้องๆคนไหนนะครับ ที่เรานำมาหาคำตอบเนี่ย ก็จะได้รับหนังสือไปนอนอ่านที่บ้านเหมือนน้องสุนิสาเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ และช่วงหน้าช่วงเปิดโลกรอพวกเราอยู่เจอกันนะคะ
เจอกันครับ